อ่าโอเคนะ อ่าแล้วเริ่ม stream มาแล้วครับ พอดีผม ไม่แน่ใจว่า stream ขึ้นหรือเปล่าเนาะก็น่าจะขึ้นแหละ ก็เรามาเริ่ม stream กันเลยดีกว่านะ ก็หัวข้อที่พูดวันนี้ก็ น่าจะเกี่ยวกับเซตนั่นเองนะครับเซตห้าสิบนะครับ ก็คิดว่าจะมาวิเคราะห์เซตห้าสิบแล้วก็หุ้นในเซตห้าสิบทั้งหมดนะครับห้าสิบตัวนะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็เอาเป็น case study เป็นกรณีศึกษาแล้วกันดูวิธีวิเคราะห์นะครับ ภาพรวมไม่ง่ายนะ ผมจะพูดเร็วๆนะครับ ส่วนรายละเอียดก็ ถ้าคุณสงสัยว่าสงสัยตรงนี้ก็ ก็ถามย้อนหลังเอาเนาะเพราะว่าตอนนี้ผม ส่งคำขอโพสต์ไปในกลุ่ม แล้วก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติเนาะรอนานละก็ stream ก่อนเลยดีกว่า แล้วค่อยลงคลิปย้อนหลังแล้วกันนะครับ ก็คนที่มีคำถามก็ถามในคอมเมนต์ได้นะครับ ก็เริ่มมาเลยดีกว่า เริ่มที่เซตนะครับเซตห้าสิบแล้วกันนะ โอเค เซตห้าสิบนะ ก็ดีดตัวนะครับ แล้วเกิด doji ขึ้นมานะ ก็ยังไม่ชัดเจนเลยนะครับสำหรับ doji ตัวนี้นะ เซตห้าสิบนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ ไม่ชัดเจนนะ การเกิด doji มันเป็นไปได้ ไม่กี่อย่างนะ ก็มันก็จากกราฟอ่ะมันไม่ขึ้นก็ลงอะเนาะแต่ doji เนี่ยมันเป็นสัญญาณเตือนว่ามันคือ sideway ในตัวของมันนะครับ หรือ sideway ของมันคือความสับสนของวันนั่นเอง คือยังไม่เลือกข้างนั่นเองครับ ว่ามันจะขึ้นหรือลงครับ ตัวนี้ต้องรอ confirm ด้วยแท่ง อีกแท่งหนึ่งนะครับ ว่าจะจะจะกลับตัวหรือเปล่านะ ถ้าสีเขียวก็ ก็ต้องต้องดูนะครับว่าจะผ่านแนวต้านที่ ตรงนี้ได้ไหมหนึ่งแปดศูนย์แปดเนี่ยครับ ตรงนี้นะ ว่าจะผ่านหรือเปล่าเนาะ ถ้าผ่านก็คือโอกาสที่จะไปนี่แหละครับโซนเนี้ยโซนฮะแถวแถวตรงเนี้ย แปดสามศูนย์แถวแถวนี้ครับมีเป็นไปได้นะครับ ก็ขึ้นแรงมากนะ วันพฤหัสนะ แล้ววันศุกร์ก็ sideway นะครับ ในสิ่งที่ผมคิดก็คือ ก็คงจะอยู่โซนนี้แหละ แล้วก็ค่อยๆค่อยๆลงมาพักตัวนะครับ พักตัวตรงไหน พักตัวตรงนี้นะครับ น่าจะโซนนี้นะ แถวๆโซนนี้นะครับ เราลองตีฟิโบนัชชีก็ได้ง่ายๆนะ ตีสั้นๆก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะ ก็ ก็มีสองโซนให้เลือกนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง กับ แถวผมกลับ inverse กันนะ อ่าแถวโซนเจ็ดแปดศูนย์นะกับ เจ็ดห้าห้านะครับ โซนที่มันจะพักตัวได้นะหลักๆเน้นสองโซนในฟิโบนัชชีนี้ก่อนเนาะ ก็ ยังดูแล้วไม่ชัดเจนนะครับก็ในในความรู้สึกผมก็น่าจะพักตัวแล้วค่อยไปต่อนะ พักตัวแถวเนี่ยลงมาแล้วก็ไปต่อครับ ในความรู้สึกผมนะ ผมว่าตรงเนี้ยถ้าราคามันจะไปอ่ะมันไปไปแล้วแหละ แต่ตอนเนี้ยผมว่าน่าจะพักตัวแล้วไปต่อ ในกรณีที่อ่าผมวิเคราะห์ผิด เราจะไม่เล่นรอบนี้นะครับแปลว่าเราช้าไปละ การที่จะไปซื้อแถวๆนี้แถวๆนี้แปลว่าเราเสียเปรียบราคาไปแล้วนะครับ เราต้องรอรอจังหวะนะครับให้มัน กลับมารอบที่เราจะพอซื้อได้เนาะ ถ้าจังหวะนี้เราเราเขาเรียกว่าเราตกรถแล้วนะครับซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าซื้อได้ทีก็ ชนตรงนี้นะแล้วก็ค่อยๆยืนตรงนี้ได้นะครับ ถ้ายืนแถวแปดศูนย์แปดได้เมื่อไหร่แล้วค่อยเข้าซื้อก็ได้นะ แต่กรณีนี้มันยังบอกอะไรไม่ได้นะครับกรณีนี้เรายังไม่เข้าซื้อแล้วกัน ในแผนของเรานะไม่เข้าซื้อนะครับ ไม่เข้าซื้อเนาะ ก็ถือว่าเป็นกรณีศึกษาไปนะเซ็ตห้าสิบนะครับ ไม่เข้าซื้อเข้าซื้อตรงไหนถ้าไม่เข้าซื้อตรงนี้เข้าซื้อตรงไหนได้บ้างตรงนี้ครับเจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็แถวแถวเจ็ดห้าศูนย์ ร้อยมันลงมาอีกรอบหนึ่งค่อยเล่น คือที่ผมบอกจุดนี้ไม่ได้หมายความว่าเราเข้าซื้อเลยนะต้องรอพฤติกรรมราคามาแถวนี้ก่อนนะแล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะครับ บางทีมันยึกยักยึกยักก็ลงต่อก็มีนะครับต้องค่อยๆดูนะเพราะว่าเราเล่นสั้นแปลว่า เราต้องระวังเรื่องกราฟถูกไหม โอเคนะ แป๊บนึงนะครับผมรอ อนุมัติก็ยังไม่อนุมัติอยู่ดีนะครับช่างมันยี่สิบนาทีละเราก็คุยต่อเนาะ ก็ตอนนี้เซ็ตห้าสิบนะ เซ็ตห้าสิบเอ่อไม่ใช่เราไม่ได้ซื้อเซ็ตห้าสิบนะเราดูภาพรวมของ ห้าสิบตัวแล้วก็ควรจะซื้อในกลุ่มเนี้ยตอนไหนกลุ่มห้าสิบตัวเนี่ยตอนไหน คือถ้าให้ให้โซนมันพักตัวก่อนนะเจ็ดเจ็ดห้านะครับแล้วค่อยไปเลือกหุ้นเซ็ตห้าสิบอีกทีนะครับว่าจะเข้าตัวไหนดีเนาะ อ่าตรงนี้ผมว่าน่าจะเคลียร์นะครับ ตรงนี้เราถ้าหุ้นขึ้นต่อเราตกรถนะครับต้องรอมันพักตัวเท่านั้นนะ พักตัวที่อ่าแถวๆนี้โซนนี้หรือไม่ก็เบรกขึ้นไปชนเส้นสีแดงแล้วก็พักตัวแถวโซน แปดศูนย์แปดแล้วค่อยหาจังหวะเข้าซื้อนะ จะปลอดภัยกว่านะครับในรอบนี้นะ indicator บอกว่าพักตัวนะครับคือมันขึ้นไป peak ไปแล้วรอบหนึ่งเห็นไหมตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะ ขึ้นมา peak แล้วเวลามัน peak เนี่ยมันจะเริ่มลงเห็นไหมครับดูจากข้างบนเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม slow sto จะบอกนี้นะเมื่อมัน peak นะมันจะลงนะครับเห็นไหม ลงไถลงมานะ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ ดูนี้นะเราดูไปจะลงนะ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะจะขึ้นเห็นไหมนี่มันลงตลอดนะนี่ก็ลงตลอดนะตามตามนะแต่จริงตรงนี้มันใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมันเป็นเทรนนะครับชัดเจนนะครับ slow slow sto จะใช้ได้เฉพาะการแกว่งของราคานะ เห็นไหมดูการขึ้นตรงนี้นะตรงนี้ขึ้น ขึ้นนะ ขึ้น เห็นไหม ตรงนี้ลง ราคาลงนะครับ ตรงนี้ลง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 นะอยู่ในโซนที่มันเป็นยังเป็นรอจังหวะกลับตัวนะอ่ะตรงนี้มันเริ่มขึ้นมาแล้วก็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 ไปนะก็ไปจริงครับสำหรับตัวราคาตัวนี้นะ slow sto นะมี มีราคาของเขาเรียกว่าไงมี volume เข้ามาในเซ็ตห้าสิบนะครับช่วงสองวันก่อนหน้านี้นะ โอเค ในเซ็ตห้าสิบน่าจะจบประมาณนี้นะคือเรารู้แล้วว่ายังไม่ควรซื้อตรงนี้ก็รอไปก่อนให้เซ็ตมันพักตัวนะครับพักตัวแล้วค่อยเข้าซื้อในตระกูล เซ็ตห้าสิบนะครับโอเคเรามาดูรายตัวกันดีกว่านะ หุ้นรายตัวของเซ็ตห้าสิบเดี๋ยวผมไปเปิดเซตก่อนโอเคในเซ็ตเทรดนะตลาดภาพรวมนะครับนี่นะครับทุ่มทั้งหมดนะ ในเซ็ตห้าสิบ เราจะดูอย่างรวดเร็วนะครับ ไม่เข้าไปดูในงบการเงินนะครับดูแค่กราฟอย่างเดียวนะโอเคเริ่มดูกันดีกว่านะครับ เริ่มจาก Advance ก่อน Advance ดูเร็วๆนะครับ Advance Advance ถ้าราคามายืนแถวหนึ่งหก หนึ่งหกเก้าหรือหนึ่งเจ็ดเนี่ยหนึ่งเจ็ดศูนย์เนี่ย เรา อาจจะหาจังหวะเข้าซื้อระยะสั้นได้นะครับแต่ในกรณีห้ามหลุดต่ำกว่าโซนนี้นะครับ คือเข้าซื้อที่ราคาหนึ่งเจ็ด ศูนย์ แล้วคัทลอสแค่ สองสาม ช่องก็พอนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นโซนที่รับที่ค่อนข้างจะ อันนี้แล้วนะ ค่อนข้างจะแน่นแล้วนะแต่ผมว่าอยากให้แกว่งอีกนิดนะครับ แต่ประเด็นเนี้ยมันมองได้สองแบบนะครับคือเราซื้อเสี่ยงหน่อย เล่นสั้นเพื่อเด้งได้ เล่นเด้งได้ แต่ภาพรวมของมันอะ มันยังโดนกดด้วยความเป็นขาลงของกราฟอยู่นะคือเห็นไหมมันขึ้นไปมันก็เริ่มลงมันขึ้นไปก็เริ่มลงครับ กราฟมันยังลงอยู่นะในทฤษฎี Dow Theory นะก็คือ ไม่ได้ทำจุดสูงสุดใหม่ครับแล้วก็มีจุด low นะ ก็กราฟบอกว่าตรงนี้ slow sto เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นบอกเป็นลงนะครับแล้วก็เริ่มพักตัวในขาลงนะครับ ก็ยังไม่ confirm อะไรนะตรงนี้ อันนี้มีการแกว่งตัวของราคาบ้างนะครับตอนนี้ยังไม่สุดนะ ตรงนี้โซนราคานี้ต้องขึ้นไปเหนือ เจ็ดสิบ เก้าสิบ ก่อนนะ แต่โซนนี้จะเริ่มกลับตัวได้นะ ตรงนี้ยังบ่งบอกว่ารอบของมันยังไม่สุดนะครับ การขึ้นนี้ ก็ยังบ่งบอกอะไรไม่ได้ชัดเจนนะครับ แปลว่า ถามว่าเล่นได้ไหม ระยะสั้นเล่นได้ครับ เล่นได้ เล่นได้นะ คือเล่นสั้นกับถือระยะสั้นระยะกลางเนี่ยมันต่างกันครับ ระยะสั้นคือเราซื้อแป๊บเดียวเราขายเลย เล่นสั้นๆอ่ะ แบบ day แบบอะไรพวกเนี้ย ถ้าระยะกลางเนี่ยเราต้องมองเป็นรอบรอบใหญ่ๆหน่อย อย่างเช่น อ่า ซื้อ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์ ขาย หนึ่ง หนึ่งแปดแปด อะไรเงี้ย รอบใหญ่ๆหน่อย แต่กรณีที่จะมองว่ามันเริ่มกลับตัวจริงๆอ่ะ ต้องเหนือเส้นสีแดงนะครับ หนึ่งร้อย นะ เส้นค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อย นะครับ อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย นะครับ exponential เนาะ ถ้าราคามันยืนจึ๊กยักจึ๊กยักแถวนี้ได้ แล้วค่อยๆทยอยเข้าซื้อก็ได้ครับ ตรงนี้นะ สำหรับหุ้น Advance นะครับ ก็ดูกราฟของ สิบห้า นาทีก็มีพักตัวที่เส้นนี้นะ เส้น หนึ่งร้อย นะครับ ก็พอเล่นได้ระยะสั้นนะครับ เล่นได้ก็ ซื้อแถวนี้ขายแถว หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แต่แถวนี้แหละ เล่นสั้นๆ แล้วก็ หนึ่งแปดแปด เล่นได้เนาะ แต่ภาพรวมยังไม่ค่อยดีนะครับ ต้องยืนได้ก่อนนะ โอเคผ่านนะครับ ต่อไปเป็น เอ โอ ที นะ เอ โอ ที ดีดตัวขึ้นมานะครับ ยังไม่ชัดเจนอะไรเท่าไหร่เนาะ อ่า เห็นภาพไหมว่ามันเด้งพอตรงนี้นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเด้ง แล้วก็น่าจะลงนะ ไม่รู้นะ น่าจะลงแหละ อ่า สิ่งที่ผมคาดเดาได้ก็พอมีครับ ตรงนี้ก็นะ จะเริ่มเข้าสู่โซนกลับตัวของราคาละ ผมว่ากลับตัวนะ ใครถือ เอ โอ ที ก็พยายามลด position ของ เอ โอ ที ลงนะครับ คือคนคุณคุณถ้ามีแถวเนี้ย ก็ก็ถือได้นะ แต่ขายไปส่วนหนึ่งก่อน ให้มันยืนตรงแถวๆนี้ก่อน แล้วค่อยซื้อเพิ่มมาได้ครับ แกว่งแกว่งซื้อเพิ่ม แกว่งแกว่งซื้อเพิ่มนะ แต่ตรงเนี้ยราคามันยังแกว่งอยู่ในกรอบอยู่ เราคิดว่ามันเป็น sideway ขนาดใหญ่นะครับ ตรงนี้ ก็เล่นในกรอบไปเรื่อยๆเนาะ ก็รอมันเบรกก่อน เบรกด้านบนก่อน ให้ราคามันยืนเหนือด้านบนแล้ว volume เพิ่ม หนักๆหน่อย เราก็ค่อยเข้าซื้ออีกรอบนะครับ ตรงนี้เรา ขายได้ขายก่อนนะครับ ขายครึ่งหนึ่งนะ ผม ผมว่าราคามันก็ขึ้นมาโอเคนะ ไม่ได้หลุดอะไรมากนะครับ ขายก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อหาจังหวะเข้าเพิ่มนะครับ เป็นหุ้นที่โอเคนะตัวนี้นะ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับ ต่อไป เอ ดับเบิลยู ซี เล่นได้ไหม พอเล่นได้นะ เอ ดับเบิลยู ซี ก็ อย่าหลุดสาม สามบาทเนาะเล่นได้ถือเลย ก็หวังได้แถวนี้ แถวสามบาท หกสิบเก้านะ แถวโซนนี้ครับ น่าจะแกว่งนะครับแกว่งเราค่อยๆขึ้นนะครับไม่น่าจะขึ้นตูมเดียวแบบลงขึ้นแบบนี้นะแต่เล่นได้ครับตัวนี้อยู่ในโซนราคาที่รับได้แล้วแล้วก็มีการ ดีดตัวนะครับตรงนี้ค่อยๆขยับขึ้นไปได้นะ cut loss ก็แล้วแต่นะครับสาม ศูนย์ สามจุดสาม สามจุดศูนย์ศูนย์หรือไม่ก็ต่ำกว่า low นี้ครับ cut เลย มีสองระดับให้เลือกนะ ถ้าหลุดโซนนี้ไปก็ขายนะครับสองแปดค่อนข้างลึกนะตรงนี้ อ่าประมาณเนี้ย สองโซนเนี้ยคุณเลือกเลือกเลือกเทลถ้าเข้าตรงนี้นะปัจจุบันเลยนะหาเลือกโซน cut เอานะครับ ต้อง cut นะครับเพราะหุ้นยังเป็นขาลงนะแต่ยืนได้ยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบได้นะ อี เอ็ม เอ ยี่สิบได้ก็พอเล่นได้นะครับเล่นสั้นๆนะ รอบสั้นๆได้นะไหวไหวนะครับไหวตัวนี้พอเล่นได้นะครับแต่จะมีการกลับตัวนิดนึงนะพักตัวแล้วก็ไปต่ออาจจะไปต่อนะผมวิเคราะห์จากกราฟนะครับ ไม่ดูงบการเงินหรืออะไรนะ กราฟก็ไม่ได้ขี้เหร่นะไปได้นะพอเล่นได้นะ อ่าผ่านนะครับ เอ ดับเบิลยู ซี นะต่อไปเป็น บี บี แอล นะครับ โอ้หุ้นธนาคารนะค่อนข้างจะสตรองนะครับ แอบชนแนวต้านนิดนึงนะครับ นิดนึงนะ ก็ ก็เล่นได้ไหมก็เล่นได้นะจะว่าไปมันก็เล่นได้นะ แต่เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับถือว่าทรงกราฟธนาคารค่อนข้างดีนะครับดีดตัวขึ้นมานะยืนเส้นหนึ่งร้อยได้นะครับ แต่เรามีกรณีศึกษานะครับตรงนี้นะ ยืนได้แล้วก็ยืนไม่นานครับเบรกตัวยืนยืนแป๊บเดียวแล้วก็ไม่นานนะก็ลงต่อนะให้ระวังนะครับธนาคาร ระวังไว้นะดูกราฟยืนได้ก็จริงนะครับแต่เราก็ลงต่อนะสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตอนนี้ก็คือเราค่อนข้างจะช้ากว่าตลาดนะครับมาเห็นช้านะถ้าเราดูวันนี้เข้าวันนี้ไม่ได้ครับ ก็เล่นได้แค่แถวนี้นะโซน หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ ขายได้นะครับจังหวะถ้าถือมาจากข้างล่างก็หนึ่งร้อยสิบบาทไปก่อนนะแล้วก็รอพักตัวแล้วค่อย reverse ขึ้นไปนะ ก็น่าจะมาเล่นพักตัวแถวแถวโซนนี้นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่า ประมาณนี้ อ่ะผมตีผิดนะ ชนนะ แล้วก็เด้งแถวเส้นสีแดงก่อน ยืนแถวเส้นสีแดงนะ ลบนะ ผมลบไปก่อน อ่า ถ้าจะเล่นรอบนี้จริงๆก็เข้าที่ หนึ่งร้อยสอง บาทนะครับ ตรงนี้นะ ดูราคาตรงนี้นะครับ ผมเอาเมาส์ไปตรงไหนราคาจะขึ้นนะครับ อ่า ประมาณ หนึ่งร้อยสอง บาทครับ หนึ่งร้อยสาม บาทตรงนี้เข้านะ ถ้ามันพักตัวก็ค่อยๆเล่นนะครับ แล้วก็หวังเด้งในกรอบได้เล็กๆนะ ในกรอบเล็กๆนี้นะ เล่นได้นะครับ แต่ราคาตอนนี้มันพีคไปแล้วนะ โอเคนะ สำหรับ บี บี แอล นะครับ เล่นได้นะ เล่นได้ หาจังหวะเล่นได้นะครับ เป็นเริ่มเป็นขาขึ้นอีกครั้งนะครับ แต่ก็ระวังการพักตัวนะครับ ระยะกลางพอถือได้นะ ครับ อืม ประมาณนี้นะ บี ดี เอ็ม เอส ไปต่อนะ บี ดี เอ็ม เอส บี ดี เอ็ม เอส พอสะสมได้นะครับ ค่อยๆสะสมครับ ไม่ได้ซื้อเป็นก้อนนะ ซื้อทีละนิดทีละหน่อยนะครับ แถวๆนี้นะ พอซื้อได้นะครับ อย่าหลุด สิบเจ็ด บาทก็พอนะครับ คุณเห็นโซนราคาที่มัน overlap ตรงนี้ไหมครับ เมื่อราคาอยู่แถวๆนี้คุณพยายามทยอยเก็บได้นะ ทีละเล็กทีละน้อยครับ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บนะ อย่าเก็บเยอะนะครับ ค่อยๆเก็บวันละนิดวันละหน่อยนะ หาจังหวะเก็บนะครับ ตรงเนี้ยมันเริ่มยืนได้แล้วนะ แต่ยืนผมว่าก็คงจะยืนได้ไม่นานนะ ก็ต้องเล่นหาจังหวะเล่นรอบนะ แต่ในหุ้น บี ดี เอ็ม เอส ผมว่าถือในขณะที่ว่าระยะกลางได้นะ ก็จาก สิบเจ็ด บาทไป สิบเก้า บาทก็พอมีลุ้นนะครับ เนี่ยแถวๆเนี้ยไป สิบเก้า บาทพอมีลุ้นนะ แล้วก็ถ้าต่ำกว่านี้ก็ราคาน่าเก็บนะครับ น่าเก็บนะ ผมมองเป็นเทคนิคอลนะครับ ก็พอไหวนะ ในการเข้าซื้อ ลองดูครับ ลองดู โอเคนะ หุ้นโอเคนะ กราฟไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะ ก็ยังเป็นขาลงอยู่ก็จริงครับ ใน ใน เอ็ม เอ ซี ดี นะ ก็หาจังหวะเล่นได้นะครับ ตรงนี้ ก็หวังได้ที่ สิบเก้า บาทเนาะ สั้นๆ แถวๆนี้ก็ได้นะแถวโซนนี้คือโซนราคาครับแถวโซนราคานะไม่ได้เส้นตรงนี้เป๊ะนะเป็นแค่โซนราคาเฉยนะ ถ้าแกว่งหลุดแกว่งเข้าแถวนี้ก็หาจังหวะเข้าได้เนาะ ถือว่าเล่นได้ตัวหนึ่งนะครับสำหรับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับ ถึงจะเป็นขาลงก็จริงนะครับแต่เริ่มกับตัวมี มีแนวรับ อยู่ที่ฐานแนวรับพอดีแล้วก็เริ่มมีแท่งเขียวใหญ่ๆมาแท่งหนึ่งพร้อม volume นะครับพอได้นะครับตัวนี้ ดี เอ็ม เอส ต่อไปเป็น บี อี เอ็ม นะครับ บี อี เอ็ม นะ เบมนะตามเซตนะครับพักตัวนะไม่เล่นนะครับพักก่อนนะค่อยเล่นนะ ไม่เล่นนะครับผมข้ามนะครับ ก็ เล่นตามเซตนะครับเซตขึ้นก็ขึ้นตามนะเซตลงก็ลงตามครับตัวนี้ ก็ไว้แถวเจ็ดบาทแล้วค่อยมาดูกันอีกทีนะเจ็ดบาทหกสิบสตางค์เนี่ย ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับตัวนี้หุ้นตัวนี้หุ้นตัวนี้มันขึ้นช้าอยู่แล้ว ค่อยว่ากันนะหุ้นตัวนี้ข้ามนะครับข้าม ไทยมีก็พอถือได้นะแต่คุณควรจะขายแถวนี้แล้วนะแถวเก้าบาทนะ ก็รอบนี้ก็ยังไม่น่าจบนะครับน่าจะมาพักตัว แล้วก็อาจจะยึกยักแถวนี้นิดนึงนะ อ่า บี จี บี กิมนะครับ <coughs> เริ่มคันคอแล้ว โอเคสวย หุ้นสวยนะครับ ค่อนข้างดีนะครับหุ้นตัวนี้ ค่อนข้างดีนะ จีนสวยนะ แต่ก็รอพักตัวครับแล้วค่อยเล่น ซื้อเลยได้ไหมก็ไม่ได้ไม่ไม่โอเคอ่ะซื้อเลยไม่โอเค ก็รอพักตัวนิดนึงนะครับ แถวโซนแถวสี่สิบสามบาทนะ สี่สิบสามบาทแล้วก็แถวๆเนี้ย สี่สิบสาม สี่สิบสอง สี่สิบสามเนี่ยแล้วก็หาจังหวะเข้าซื้อนะครับ น่าจะโอเคนะ ดีนะครับดีกราฟสวยนะกราฟสวย แต่ผมตีลกไปหน่อยนะ ก็รอแถวสี่สิบสอง สี่สิบสามบาทนะ แล้วเข้าซื้อนะครับ น่าจะปลอดภัยสำหรับเรามากกว่านะ สวยนะสวยสวยสวย อ่าต่อไปเป็น บี เอช นะครับ กลุ่มกลุ่มโรงพยาบาลอีกตัวหนึ่งนะ บี เอช ค่อนข้างขาลงชัดเจนนะครับ เราไม่อยากเล่นหุ้นขาลงเลยอ่ะ แต่มีแผนไหมเล่นได้ไหมก็ซื้อตรงนี้นะซื้อเก้า เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้าใช่ไหมครับคัดก็คัดข้างล่างเนี้ย แต่ผมไม่อยากแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับต่ำกว่าต่ำกว่าเก้าสิบบาทก็คัดนะครับ ก็เข้าตรงนี้ โอกาสขายหนึ่งร้อยบาทนะครับตรงโซนนี้นะ น่าจะไม่ผ่านนะ ไม่ผ่านอยู่แล้วล่ะครับ ครั้งแรกชนนี้ก็ไม่ผ่านเนาะเส้นหนึ่งร้อยด้วย ก็บังได้นะครับเข้าตรงนี้ขายที่หนึ่งร้อยห้าบาท คันล้อที่ประมาณต่ำกว่าเก้าสิบบาทก็เริ่มคัดได้แล้วครับ หวังแค่นี้นะสั้นๆ กรอบเล็กๆนะแต่ผมว่าไม่เล่นดีกว่านะครับเพราะว่ามันอยู่ในโซนที่มันเป็นค่อนข้างจะลงแรงนะ แต่ถ้าไปดู B ต้องเทียบกับ บี ดี เอ็ม เอส ด้วยนะอ่าเมื่อกี้เราจำภาพนี้ไว้นะครับเราไปดู บี ดี เอ็ม เอส กัน อ่าค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ก็ไม่เล่นดีกว่านะ บี เอช ถ้าจะเข้า บี เอช เข้า บี ดี เอ็ม เอส ดีกว่านะครับผมว่านะความรู้สึกผมนะครับ จากกราฟนะ ไม่เหมาะนะ แต่เล่นเด้งเล่นได้นะครับเล่นได้หมดนะตรงนี้แต่ค่อนข้างเสี่ยงที่มันเป็นขาลงแบบลงน่ากลัวนะครับ บี เจ ซี นะครับต่อไป เจ ซี บี เจ ซี ไม่เล่นนะครับ บี เจ ซี ไม่เล่นนะเจอแท่งใหญ่นะครับชนเส้นเหลืองแล้วก็โอกาสลงต่อมีนะครับ น่าจะลำบากนะครับ Belly Yuker นะ น่าจะลง ไม่เล่นนะครับไม่เล่นนะตัวนี้ยอมครับยอมยอมให้มัน เราไปดูตัวอื่นได้นะครับ ก็เจอกันนะครับแถวโซนข้างล่างเหมือนเดิมนะ ไม่ดีนะครับ น่าจะลงต่อนะโอเค แล้วก็ B บี พี พี นะครับ เป็นหุ้นตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อกัน ช่วงอื่นเนาะ ผมค่อนข้างเจ็บคอครับ B บ้านปูเหรอ อ๋อ เขาเปลี่ยนตัวย่อนะ ผมเมื่อก่อนผมนี่นี่นะ ผมยังเป็นบ้านปูอยู่เลยนะครับ ผมเพิ่งรู้นะว่ามันเปลี่ยนตัวย่อนะ ผมไม่เข้าตลาดมาสักพักนะครับ บ้านปูไม่เล่นนะครับ กากนะ เรียกว่ากากเลยนะ ชนแล้วลงต่อแน่ๆครับตอนนี้ ชนแล้วน่าจะลงต่อนะ ไม่ใช่ลงต่อแน่ๆน่าจะ คือต้องอธิบายก่อนว่าเทคนิคเนี่ย เรามาวิเคราะห์แผนกันเพื่อเข้าเทรดนะครับ เราไม่ได้เดาอนาคตนะครับ ก็จะเรียกว่าเดาอนาคตได้ไหมก็เรียกว่านิดนึงนะครับ แต่อย่าใช้ว่า เขาเรียกว่าไง อย่าคาดหวังกับมันดีกว่า เราวิเคราะห์วิเคราะห์ได้ แต่เราต้องมีแผนรับมือว่าถ้ามันผิดทางเราทำยังไงนะครับ นั่นคือการ manage money นั่นเอง หรือ money management นั่นเอง คือจะจัดการจัดการหน้าตักของคุณนะว่าถ้าคุณมีเงินเท่านี้ คุณจะเข้าหุ้นตัวนี้เท่าไหร่ เข้าตรงไหนอะไรแบบเนี้ย ถึงจะปลอดภัย ถึงจะได้เปรียบคุณ คุณต้องเลือกจุดเข้าที่ได้เปรียบตลาดนะครับ ไม่ใช่เข้าจุดไหนก็ได้นะ ไม่ใช่ฉันอยากซื้อก็ซื้อ อยากขายก็ขายแบบนั้นไม่ได้นะครับ คุณต้องเข้าในจังหวะที่คุณมั่นใจและคิดว่าได้เปรียบตลาดนะครับ คิดแค่นี้ก่อนสำหรับมือใหม่ แล้วคุณจะเข้าใจเองว่าซื้อหุ้นได้เปรียบกว่าตลาดเป็นยังไงนะครับ คุณคิดเลยว่า ในตลาดนะเฉลี่ยประมาณนี้เราซื้อได้ถูกขนาดนี้มันคุ้มไหม แล้วมันมีโอกาสจะลงต่อไหม ถ้าลงต่อแล้วทำไง รับเพิ่มไหม คุณต้องคิดตั้งแต่ก่อนเข้าหุ้นตัวนั้นเลยนะครับ คุณต้องวางแผนไว้หมดเลยนะว่า โอเค ฉันจะเข้าหุ้นบ้านปูนี่แหละ ที่ราคา ตืดๆเท่าไหร่ สิบเอ็ดบาท สิบเอ็ดบาท ยี่สิบ สตางค์ อ่า เข้าไปกี่หุ้น เรามี หนึ่งแสน บาท เราเข้าไปสัก สองหมื่น อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต อะไรแบบเนี้ย แล้วถ้าต่ำกว่า สิบเอ็ด บาททำไง ก็บอกว่า ไม่ซื้อเพิ่ม จะซื้อเพิ่มก็ต่อเมื่อราคาลงไปที่ โซน สิบ บาท ค่อยซื้อเพิ่ม เท่านั้น เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด บาท หนึ่งไม้ สิบเอ็ด ยี่สิบ บาท หนึ่งไม้ กลายเป็นเท่าไหร่ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละ แปลว่าเราจะมีบ้านปูที่ สี่หมื่น บาท ถูกไหมครับ ทีเนี้ย แล้วยังไงต่อ ถ้าซื้อ สี่ สี่หมื่น บาทแล้ว ราคาลงต่อทำยังไงครับ โอเค เราบอกว่าเราจะขาย ก็คือถ้าราคาต่ำกว่า สิบ บาทเมื่อไหร่ คุณต้องขายทั้งหมดนะครับ ออกไปเพราะว่าคุณคิดผิดอะไรแบบนี้นะครับ นี่การยกตัวอย่างการเข้าซื้อนะ แล้วก็แผนนะครับ money management อะไรแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ผมว่าจบก่อนดีกว่า เพราะค่อนข้างจะ สิบ ตัวหุ้น สิบ ตัวเราไปดู case study เยอะแล้ว เราก็จะมาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าอ่าเทคนิคประมาณไหนวางแผนยังไงดีกว่าเนาะ นี่ก็อ่าผมยกตัวอย่างบ้านปูแล้วกัน สมมติผมจะซื้อบ้านปูนะ ผมเห็นราคามันลงมาแล้ว ไม่ดีนะครับสำหรับผม แปลว่าสิ่งที่ผมจะทำอะไรในแผนของผม สมมติผมจะซื้อบ้านปูอย่างที่ผมบอก ซื้อที่ราคา สิบสาม บาท เพราะว่าเป็นแนวรับสำคัญ ซื้อเพื่อเล่นเด้ง อ่า ไม่ทันแล้วเห็นไหมครับ มันมันชน สิบสาม บาท แล้วมันก็เด้งขึ้นไปแล้วรอบนึง รออีกรอบนึงไหม ผมบอกว่า โอเค ไม่เล่น เรารอบนี้เราไม่ทันละ เราจะรอเข้าบ้านปูก็ต่อเมื่อราคามันต่ำกว่า ต่ำกว่านี้ แถวโซน สิบเอ็ด บาท สิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ หรือ สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ เราจะมามองบ้านปูอีกรอบหนึ่ง โดยมีงบที่ สองหมื่น บาท อ่า จะผมกำลังจะบอกว่าถ้าเมื่อถึง สิบเอ็ด บาทเมื่อไหร่ผมจะเข้าบ้านปู ราคาเท่ากับจำนวนเงิน สองหมื่น บาท การเข้าของผมต้องรอให้ชนเส้นนี้ก่อน แล้วให้มันเริ่มกลับตัวเป็นแท่งเขียวใหญ่ๆแบบนี้ แล้วค่อยเข้าซื้อ แปลว่าเส้นนี้ สิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ผมจะไม่ได้ราคานี้นะครับ ผมจะได้ราคาเหนือกว่านี้นิดนึง อ่ะ สิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ อะไรอย่างนี้ครับ เพื่อรอแท่งเขียวใหญ่ๆก่อนแท่งหนึ่ง แล้วเข้าซื้อเพื่อไปขายแถว สิบสาม บาทอีกรอบหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างการเข้านะ และการวิเคราะห์นะครับ การวางแผนนะครับ การจัดการหน้าตักง่ายๆสั้นๆประมาณนี้ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปต่อต่อจากนี้นะครับ อีกประมาณ สี่สิบ หุ้นนะครับ ก็เราจะทำคลิปละ สิบ หุ้นแล้วกันนะครับ ในเซตห้าสิบนะครับ ก็น่าจะจบในไม่เสาร์ก็อาทิตย์นี้แหละครับ เนาะแล้วค่อยมาดูกันใหม่นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็สอบถามได้นะ สงสัยอะไรตรงไหนถามผมได้นะครับ แล้วผมจะมาบอกให้นะครับ